สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันค่ะ คุณแม่จ๋าช่วง น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึงที่ อี พี แปดสิบห้า กันแล้วค่ะ มาในรูปแบบของงานเซ็ตนะคะ คุณแม่จ๋าทรงสวยงานดีมาให้อีกประมาณหนึ่งลายผ้าสองลายผ้าแล้วก็น้องตัวนี้เหมือนกันไหมมันลายมันจะต่างกันนิดนึงเนาะแม่เนาะให้น้องไปด้วยค่ะแม่ เท่ากับว่าเราจะมีสามลายผ้าด้วยกันค่ะ รอบอกอยู่ที่ห้าสิบนิ้วกางเกงค่ะคุณแม่จ๋าสตาร์ทที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด นิ้วนะ กางเกงมีกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาค่ะ ส่วนความยาวของเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ความยาวของกางเกงอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วกันไปเลยค่ะ แม่แม่ท่านไหนที่ใส่ได้ ลูกอก สามหก สามแปดอะแม่ลูกใส่งานรุ่นนี้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันค่ะ สีแรกเลยนะจ๊ะแม่หนูขอให้ดูแค่เสื้อเนาะ เพราะว่ากางเกงกับเสื้อ อ่าลายมันลายเดียวกันอยู่แล้วค่ะคุณแม่นะคะ สีแรกเลยค่ะ คุณแม่จ๋าตัวนี้คือสีเขียวแม่ลายผ้าสวยอ่ะมันจะบอกออกเป็นแนวสไตล์อินเดียก็ไม่ใช่ลายไทยประยุกต์ก็ไม่เชิงค่ะคุณแม่จ๋าเอาง่ายๆเลยลายสวยค่ะคุณแม่ตัวนี้สีเขียวค่ะแม่จ๋าต่อด้วยนะคะตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินนะแม่นะว่าสีชมพูลายผ้าตัวนี้จะมีเขียวแล้วก็จะมีชมพูค่ะปลายแขนจะเป็นปลายแขนจัมสม็อกทั้งหมดเลยค่ะคุณแม่จ๋าทรงสวยงานดีกันเลยนะคะเขียวแล้วก็ชมพูค่ะต่อเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าอีกหนึ่งลายผ้าจะเป็นลายผ้าตัวที่ลูกใส่แล้วค่ะลายผ้าตัวที่ลูกใส่นะคะแจ้งกับแอดมินค่ะว่าตัวนี้สีดำต่อเลยนะคะคุณแม่จ๋าตัวนี้ให้แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีขี้ม้าแล้วก็ตามด้วยตัวที่ลูกใส่นะคะแจ้งว่าสีกรมค่ะแม่ลายผ้าที่ลูกใส่เท่ากับว่ามีสามสีจะมีขี้ม้ามีดำแล้วก็จะมีกรมค่ะคุณแม่จ๋าและเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งลายผ้านะคะคุณแม่จ๋าอีกหนึ่งลายผ้าตัวนี้ให้แม่แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีบานเย็นได้เลยน่ารักมากทุกตัวทุกสีทุกลายค่ะคุณแม่จ๋าสวยทั้งหมดเลยค่ะอยู่ที่แม่แม่แล้วนะว่าชอบลายไหนกันบ้างถ้าชอบสามลายก็แจ้งมาเลยค่ะแม่แม่อ่าแม่จะสั่งสามลายนะลูกสีไหนจัดไปเลยค่ะคุณแม่จ๋ากางเกงอะค่ะคุณแม่จ๋าตัวนี้จะเป็นงานกางเกงขายาวนี่เลยเนื้อผ้าไม่บางนะคุณแม่ไม่ต้องใส่ซับในค่ะคุณแม่จ๋าปลายขากางเกงจะเป็นกระบอกใหญ่ทรงตรงค่ะราคาก็น่ารักค่ะคุณแม่จ๋าสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแม่ชอบสีไหนชอบสีอะไรช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะคะคุณแม่จ๋ามุมซ้ายแล้วก็มุมขวามุมขวาแล้วก็มุมซ้ายนี่แหละค่ะแม่ชอบอ่าเลือกช่องทางไหนเลือกได้เลยจะโทรโทรสั่งได้เลยค่ะจะสั่งทาง Line แอดก็สั่งได้เลยนะคะคุณแม่จ๋าง่ายๆยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะคุณแม่แม่ขอสั่งสินค้าหน่อยลูกอ่า อี พี แปดสิบห้า ที่น้องแก้วรีวิวแบบนี้ค่ะคุณแม่จ๋าแล้วก็แจ้งสีไปได้เลยค่ะแม่ก็สีที่มีก็จะมีสีเขียวสีชมพูสีดำสีขี้ม้า สีบานเย็นแล้วก็สีกรมนะคะ คือตัวที่ลูกใส่เลยค่ะ คุณแม่จ๋าทรงสวยงานดีแบบนี้สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆค่ะแม่ เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะฝากด้วยเด้อแม่เด้องานเซตหาสวยๆหาเก๋ๆมาให้แล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากราบสวัสดีค่ะ